สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง SF Car Review วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปสัมผัสกับรถ SUV ระดับเรือธงที่หลายคนกำลังรอคอย นั่นก็คือ Haval H9 รุ่นปี 2026 รถที่ไม่ได้เป็นเพียง SUV สำหรับครอบครัวเท่านั้นแต่ยังยกระดับความสะดวกสบายความหรูหราและความล้ำสมัยไปอีกขั้นจนสามารถเทียบชั้นกับรถสัญชาติยุโรปได้อย่างไม่แพ้กัน หลายคนอาจคุ้นเคยกับชื่อ H9 ในฐานะรถออฟโรดที่มากับสมรรถนะเต็มเปี่ยม แต่ในเจเนอเรชันใหม่นี้ Haval ได้ปรับแนวคิดให้ก้าวข้ามขีดจำกัดจาก SUV ธรรมดาไปสู่การเป็น Luxury Adventure Car ที่ให้คุณทั้งพลังในการขับขี่และความหรูหราภายในที่ใครๆ ก็ต้องทึ่ง เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Haval H9 2026 สิ่งแรกที่จะสัมผัสได้คือบรรยากาศแห่งความหรูหราที่ผสมผสานกับเทคโนโลยีสุดล้ำ ภายในถูกออกแบบใหม่หมดใช้วัสดุพรีเมียมทั้งหนังแท้ที่นุ่มนวล เส้นสายที่เน้นความโค้งมนแบบโมเดิร์น และแผงคอนโซลที่มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่กว่า 15 นิ้วรองรับทั้งระบบสั่งงานด้วยเสียงและการเชื่อมต่อไร้สายเต็มรูปแบบ แสงไฟ ambient light รอบห้องโดยสารสามารถเปลี่ยนได้มากกว่า 64 สีเพิ่มอารมณ์การเดินทางทั้งในยามกลางวันและกลางคืน เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าเต็มระบบ มีระบบระบายอากาศอุ่นเบาะและระบบนวดที่ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่บนเก้าอี้นวดในเล้าหรู ในส่วนของห้องนอนซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นใหม่ที่ทำให้ H9 รุ่นนี้แตกต่างจาก SUV ทั่วไป Haval ได้เพิ่มฟังก์ชันเบาะแถวหลังที่สามารถปรับเอนได้ถึงระดับเกือบราบ 180 องศาทำให้กลายเป็นเตียงนอนขนาด king size เคลื่อนที่ เหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือการพักผ่อนระหว่างทริป เบาะถูกหุ้มด้วยหนังนาป้าคุณภาพสูงพร้อมฟองน้ำ memory foam ที่ปรับตามสรีระทำให้การนอนพักในรถไม่ใช่เรื่องจำเป็นแบบชั่วคราวอีกต่อไป แต่เป็นประสบการณ์การพักผ่อนที่แท้จริง ผนังด้านข้างมีช่องเก็บของที่ชาร์จไร้สายและลำโพงรอบทิศจากแบรนด์เสียงระดับโลกที่สร้างบรรยากาศเหมือนอยู่ในห้องพักโรงแรม นอกจากนี้ Haval ยังเพิ่มสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนใน SUV อย่างการใส่ห้องน้ำขนาดกระทัดรัดไว้ในพื้นที่ท้ายรถ ห้องน้ำนี้ถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาด ใช้ระบบชักโครกไฟฟ้าแบบคอมแพคและมีระบบกำจัดกลิ่นอัตโนมัติ อ่างล้างมือแบบพับเก็บได้ และฝักบัวขนาดเล็กที่ใช้สำหรับการล้างตัวอย่างรวดเร็วในทริปการเดินทางไกล ถึงแม้จะไม่ได้กว้างเหมือนในมอเตอร์โฮม แต่ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ยกระดับ H9 ให้กลายเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งการผจญภัยและความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ห้องคนขับเองก็ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ไม่เพียงแต่เน้นสมรรถนะในการควบคุมรถเท่านั้น แต่ยังให้ความรู้สึกหรูหราและล้ำสมัย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมระบบสั่นตอบสนอง หน้าปัดเป็นจอดิจิตอลคอกพิทขนาด 12 นิ้วที่สามารถปรับการแสดงผลได้หลากหลายทั้งโหมดขับขี่ปกติ โหมดออฟโรด หรือแม้กระทั่งโหมดที่แสดงข้อมูลการเดินทางระยะไกล นอกจากนี้ยังมีระบบ HUD ที่ฉายข้อมูลขึ้นบนกระจกทำให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนนเลย ระบบช่วยขับขั้นสูงอย่าง Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist และระบบตรวจจับคนเดินถนนล้วนถูกติดตั้งมาให้แบบครบครัน บรรยากาศโดยรวมของ Haval H9 2026 จึงไม่ใช่แค่รถที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่ยังเป็นเหมือนบ้านเคลื่อนที่ที่พร้อมพาคุณไปทุกที่ ทุกเวลาจะพักผ่อนจะทำงานหรือแม้แต่การเดินทางท่องเที่ยวในเส้นทางที่ยากลำบาก H9 ก็พร้อมรองรับได้ทั้งหมดสมรรถนะเครื่องยนต์ยังคงไว้ใจได้ด้วยขุมพลังเทอร์โบชาร์จรุ่นใหม่ที่ให้กำลังแรงบิดสูง ควบคู่กับระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะทำให้ทั้งการลุยและการเดินทางบนถนนเรียบเต็มไปด้วยความมั่นใจ สรุปแล้ว Haval H9 รุ่นปี 2026 คือตัวแทนของ SUV แห่งอนาคตที่รวมทุกความต้องการไว้ในคันเดียว ทั้งความหรูหราความสะดวกสบายสมรรถนะและฟังก์ชันที่ไม่เคยคิดว่าจะมีในรถประเภทนี้มาก่อน ใครที่กำลังมองหารถสำหรับครอบครัว รถสำหรับการผจญภัย หรือแม้แต่รถที่ใช้เป็นบ้านพักเคลื่อนที่ H9 คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยครับ แล้วทุกคนคิดยังไงกับ Haval H9 2026 รุ่นใหม่นี้บ้างครับ คุ้มค่ากับการรอคอยหรือเปล่าฝากความคิดเห็นไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SF Car Review ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่น่าสนใจขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ